เออสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ จุดเตอร์ ตัวเล็บ
อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะ เดี๋ยว วันนี้จะเป็นบิวของตัว Mercenary นะครับ ที่มาทาง Gembling แล้วก็ยังไม่ได้เล่นเป็นไอสาย stack เนาะเป็นสายธรรมดาสายยิงทั่ว ๆ ไปเลย ก็เล่นมาต้องบอกว่า ง่าย น่าจะง่ายสุด ที่เคยเล่นมาตัวที่สามอะนะ คือตัวแรกผมเล่นตัว totem รู้สึกยากมาก ๆ ในช่วงแรก แต่ว่า ผมลองกลับไปสร้าง warrior เวลแรก ๆ เล่นอ่ะ มันพอเล่นเป็นมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ต่อมาก็มาเล่น monk เนาะซึ่ง monk อ่ะรู้สึกเลยว่าน่าจะยากที่สุดในช่วงแรก ในช่วงแรกนะ ยากกว่า warrior แต่ว่าพอเริ่มยืนได้แบบ Act สี่ประมาณ Act สี่ Act ห้าช่วงท้าย ก็คือ Act หนึ่ง สองรอบรอบสองอะนะ พอเราบิ้วของได้ระดับหนึ่งแล้วอะ รู้สึกเลยว่าง่ายขึ้นเยอะทุกอย่างง่าย smooth มาก เออ แต่ว่ากลับกันตัว warrior ก็จะรู้สึกฝืดๆลงนะ มันจะประมาณนี้ เอ่อ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล ทั้ง warrior ทั้ง monk ก็พอจบ Act หกไปอยู่ End Game อ่ะ มันก็ทำได้ดีทั้งคู่ นะ ส่วนคลิปนี้จะเป็น build ของ Mercenary เอ่อ หรือว่า Gembling นะครับ ก็ผมก็เล่นสายปืนมา เอ่อ เดี๋ยวเอา scope ก่อนว่า ผมไม่ได้มี รอบรอบนี้ผมไม่ได้ทำลิงก์ เว็บบิวให้นะ เออ อาจจะต้องแคป หรือว่ากด pause กันเอาเองนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่าผมอัพยังไงมาก่อนแล้วผมมาเปลี่ยนทีหลังเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าตั้งแต่แรกเลยอ่ะผมเล่นยังไงนะ อย่างแรกเลยนะก็คือปืนอันนี้เนาะ เอ่อ ต้องบอกว่า มันแค่ X เดียว แล้วก็ผมใช้สองรูมาเนาะ ไอ้สองไอ้สามรูนี่คือผมกด corrupt เล่น <laughs> ซน เออ อยู่ดีก็กด corrupt เออ พอพอเริ่มไม่ได้ใช้แล้วก็กด corrupt เลย แล้วมันก็ดันติดสามรูมา ก็แต่ก็ยังไม่ได้ใช้อยู่ดี เป็นต้องบอกว่าเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ที่คุ้มค่ากับการใช้เริ่มต้นมากๆนะครับ ส่วนใครที่แบบเล่นเป็นตัวแรกเลย ผมก็อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะเท่าที่เห็นมาหลายๆช่องก็ดูล้มลุกคลุกคลานกันระดับหนึ่ง กว่าจะยืนได้ก็น่าจะเหนื่อยอยู่ มันเล่น warrior ผมว่าเล่น warrior เริ่มต้นง่ายสุด แล้วเอาจริงๆ X หนึ่ง X มันน้อยมันถูกมาก คือคุณซื้อแค่นี้อันเดียว ที่เหลือไม่ได้ซื้อนะ ไอ้รูรูนี่คือผมเจาะเอง ไอ้รองเท้านี่ก็ใส่ใส่รองเท้าอะไรก็ได้นะครับ พอดีผมขี้เกียจหารองเท้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผมก็เลยใส่คู่นี้ไปแล้วกัน มัน move ยี่สิบ เออ ก็แค่หา move มาใส่ นั่นแหละ บิวช่วงแรกหลักๆ ก็คือใช้แค่ปืนกระบอกนี้ครับ crossbow คู่กับ skill นี่ครับ เอ่อ Perforce Bolt Bow เนี่ย ใส่แค่ Tempo เนาะ แล้วก็ Reload Speed แค่นี้เลย อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะ จะใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียส ตัวเลขไม่ได้สูงมาก แต่ damage เหลือล้นนะครับ เพราะว่าไอตัว skill เนี่ย damage มันต่ำนะ แต่ว่าพอคู่กับไอปืนมันมันโหด มันโหด โหดอยู่นะครับอ่าคืออย่างนี้ ตัว Permafrost Bolt อ่ะ มันคือลูกซอง มันคือลูกซองที่อืมเนี่ย มันยิงแบบนี้ครับ ทีเนี้ย จะเห็นว่ามันยิงรัว ปกติยิงนัดหนึ่งเราต้อง reload ปกติยิงนัดหนึ่งเราต้อง reload แต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดู แก้ให้มันใช้อาวุธสองมือก่อน เอ่อ แล้วก็ต้องใส่อันนี้ไหมอ่ะ อย่างนี้ เนี่ยมันต้องยิงแล้ว reload ซึ่งอันนี้ reload เร็วแล้ว เพราะว่าผมอัพ skill reload เร็วไปแล้วเนาะ ซึ่งช่วงแรกคุณจะไม่ได้ reload เร็วแบบนี้ เออ มันจะช้า มันจะมี node ที่อัพเรื่อง reload อยู่ เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ reload สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือช่วยได้เยอะมาก แต่ว่าช่วงแรกอ่ะ มันไม่ มัน มันไม่ได้มีแล้วคุณจะเล่นลูกซองอ่ะ มันลำบาก ลำบากมากจริงๆ เพราะฉะนั้น อ่า หน้าไม้นี้เลยเป็นคำตอบครับ เพราะมันทำให้เราสามารถที่จะยิงแบบนี้ได้ครับ ยิงเป็นปืนกลเลย โกงมาก โกงมากแล้ว damage อันเนี้ยสามารถดันจนจบ Act สามได้เลยนะ คือแล้วแต่แล้วแต่ชอบละกัน คือผมเล่นน่ะ ผมรู้สึกเลยว่าอันเนี้ยจบ Act สามได้แหละ เออ แต่ว่าผมก็ลองเปลี่ยนตอนที่เล่นถึงประมาณ Act สองกลางๆ Act สองปลายๆแล้วกัน ผมเพิ่งเปลี่ยนตอนห้องก่อนห้องบอส Act สอง นิดๆ ก็คือมาใช้เป็น น่าจะเป็น Glass Grenade หรือว่าใช้ Grenade ธรรมดา Grenade ธรรมดาก็คือ skill นี้เนาะ Explosive Grenade นะครับ ก็ คือเวลาใช้อ่ะ
Explosive grenades have a long fuse
มัน โยนระเบิดระเบิดไปอ่ะ มันต้อง รอสักระยะหนึ่งกว่าที่จะระเบิด
that deal devastating damage if you can catch enemies in the blast.
แต่ ว่าใช้ได้ แรง แรงอยู่ โดยที่ไม่ต้องพึ่งหมวกนี้ด้วยนะ เออ ไม่ต้องพึ่งหมวกนี้เลยนะครับ ส่วน gem ที่ใส่ใน Explosive อ่ะ ผมก็ใส่เป็น เป็น อ่า
ที่กามาแล้วจ้า
ตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้ไปก็คือเพิ่มสอง projectile ก็จะยิงเป็นสามนัดนะครับ แล้วก็ เอ่อ อีกอันหนึ่งที่ใส่ก็คือตัวตัวนี้ครับ ใส่เป็นบวก damage ธาตุในอาวุธนะครับ ใส่ไปใน Explosive Grenade แล้วก็ใช้คู่กับปืนลูกซองนี่แหละ คู่กันนะครับ อ่ะก็คือแว็บไปขายของมานะครับ แล้วก็ไหนๆก็แว็บไปขายของละ ผมก็เลยหยิบไอ้ตัวนี้มาด้วย Explosive Grenade นะ จะได้มากดให้ดู แต่ว่าคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะหมายถึงว่าณ ณ ปัจจุบันเนี่ยของผมอะตัวผมเองเนี่ย พอขึ้นรอบสองแล้วคงไม่ได้ใช้ละ ก็ใส่เป็น Explosive มันก็จะยิงแบบนี้ครับ จะเห็นว่ามันออกมาห้าลูก เนี่ยคุณก็แค่วิ่งไป ยิงแล้ววิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ควัก แล้วก็ควักลูกซองมายิงครับ วนอยู่อย่างนี้ครับ แค่นั้นเลย เพราะว่าลูกซองมีเอ่อ force ในตัวอยู่แล้ว ก็เพียงแค่นี้จบ Act สองไม่ยากเลย Act สามก็สบายสบายจนจนมาถึงช่วง Act สามปลายๆเนาะหรือว่าเมื่อคุณมี Glass Explosive อันเนี้ยต้องลงทุนเพิ่มละ ก็คือซื้อหมวกนี้มาอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ หมวกนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง เอ็กซ์ อยู่นะ เอา สอง เอ็กซ์ ละขึ้นมา ตอนที่ผม คือหมวกนี้ผม drop ได้มา แต่ตอนที่ drop ได้มาแล้วผมเช็คราคามัน หนึ่ง เอ็กซ์ แบบ หนึ่ง เอ็กซ์ รัวๆเลยอะเออผมก็เลยไม่ขายก็ได้เก็บไว้ จนมันเล่นตัวเนี้ยแล้วก็ อืม เราหยิบมาใช้ดีกว่านะครับ ก็พอเริ่มมีเอ่อ gas grenade นะครับ ก็อัพ gas grenade มาคู่กับ oil grenade แล้วก็ใส่หมวกนี้ครับ ทีเนี้ยธนูเราจะเริ่มเปลี่ยนละ หน้าไม้นะ พูดผิด หน้าไม้เนี่ยเราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นใช้หน้าไม้ธรรมดา หน้าไม้ rarity เราจะเน้นที่บวกสี่เลเวล ใช้บวกสี่เลเวลเป็นหลักนะครับ แล้วก็หาที่เป็น damage เยอะๆ แค่นั้นเลย แล้วก็ซ็อกเก็ตเราจะใส่เป็น add cold add fire เอ้ย add cold add light หรือใดๆก็ตามที่มันจะมีนะ หรือว่าจริงๆใส่ add light สองอันก็ก็ได้ add light มันดีตรงที่ว่ามันได้ช็อตไฟฟ้านะครับ ทีเนี้ยใน glass grenade อ่ะผมจะใส่เป็นบวกธาตุลด cooldown แล้วก็ projectile ซึ่งถ้าเกิดคุณมีแค่สองรูคุณก็ไม่ต้องใส่ลด cooldown ก็ได้นะครับ ใส่เพิ่ม projectile สองแล้วก็ใส่ damage ธาตุเดี๋ยวผมเอ่อเปิดเอ่อ passive tree ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขอขอพูดตรงนี้ให้จบก่อน ต่อมาใช้ oil grenade อีกอย่างหนึงที่คือใช้ที่ยังใช้ก็คือใช้ oil grenade นะครับ oil grenade เนี่ยเราจะใช้เอ่อเปลี่ยนเป็น damage ธาตุสายฟ้าครับ เออ อันนี้ไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวผมเอาออก ไม่งั้นเดี๋ยวคุณงง อ่ะ อย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้ ที่ใช้จริงๆมันจะมีแค่เนี้ย ตอนนี้นะ พอคุณขึ้น Act สามไปปลายหรือเมื่อคุณอัพ Gas Grenade ได้แล้วอะ skill หลักที่ใช้ skill หลักที่ใช้ก็คือสองมีสอง skill นี้ครับ Gas Grenade กับ Oil กับ Oil Grenade มันทำงานร่วมกันครับ ตัว gem ที่ใช้สองเม็ดที่ผมแจ้งก็คือ damage ธาตุกับยิงสองเม็ดเนาะยิงเพิ่มอีกสองเม็ดเป็นสามเม็ดนะครับ แล้วก็ในเดี๋ยวในหน้า skill มันจะมีอธิบายต่อว่ายิงเพิ่มมาจากไหนบ้าง รวมถึงหน้าไม้นะครับ หาอันที่เป็น Grenade Skill Fire and Additional Projectile หรือว่าระเบิดจะออกเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ มันก็จะทำให้จากสามลูกที่เราใส่ตรงนี้ไปนะจากหนึ่งลูกใช่ไหมแค่แค่หนึ่งลูก เพิ่มสองลูกจาก gem เม็ดนี้นะครับ เป็นสามลูก เพิ่มจากหน้าไม้เป็นสี่ลูกนะครับผม แล้วลูกที่ห้าจะอยู่ใน Passive Tree เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนพูดถึง Passive Tree นะ ส่วน Oil Grenade นะครับผมก็เอ่อ Oil Grenade เนื่องจากว่าเราเราใส่ไอเพชรไอเม็ดเนี้ยสองอันไม่ได้เนาะก็เลยมันก็เลยจะออกมาแค่สามลูกแค่นี้ แล้วก็แปะน้ำมันไว้ที่พื้นแบบนี้นะครับเอ่อเราจะใส่เป็นทำ damage เป็น Lightning ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมอธิบายว่าเอามาทำไมนะ แล้วก็เพิ่มช็อคอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ศัตรูที่ติดเผาไหม้มีหกสิบโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะระเบิดตอนที่ตายนะ มันการที่เราใส่สายฟ้าเข้าไปอ่ะมันทำให้ damage สายฟ้าเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่ร้อย damage ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย damage physical อยู่ที่ สามร้อย นะครับ ซึ่งตอนระเบิดมันก็จะมีติดเผาไหม้ติดติด bleeding อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่พอเราติดสายฟ้าเข้าไปแล้วอ่ะกลายเป็นว่าศัตรูติดช็อคได้ครับ ติดช็อคได้เราใช้ Cast on Shock ต่อครับ แปะ mark ครับ แปะ mark ได้อีกนะ แปะ mark ตัวนี้จะทำให้เกิด Nova ได้นะครับ ก็สร้าง damage เพิ่มประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วก็อีกสองเม็ดที่ใส่ก็คือ energy retention ซึ่งเอาจริงๆว่าไม่ใช้ก็ได้นะ ไม่ใช้ก็ได้ หลักๆที่ผมใส่มาความตั้งใจเลยคือใส่สายฟ้ากับใส่ช็อคมาเพื่อ boost damage ให้กับแก๊ส ให้กับแก๊ส เพราะว่าแก๊สเวลาระเบิดอ่ะ คุณต้องดูที่ตรงนี้ครับ explosion เพราะว่าพอเราใส่หมวกตัวเนี้ย หมวกตัวนี้มีความสามารถในการสร้างเผาไหม้รอบตัวเนาะ ซึ่ง damage สองพันเก้าร้อย เลย เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปหามอนยิงให้ดูสักหน่อย น่าจะหาไม่ยาก อ้าวเฮ้ย นี่นี่นี่ เนี่ยยิงไป เห็นปะมันติดเผาไหม้แล้วมันก็ระเบิดเลย เนี่ยเป็นแก๊สปุ๊บระเบิดเลย เห็นไหม เพราะว่ามันติดติดเผาไหม้เราเดินเข้าแก๊ส ถ้าเกิดเราวางไว้อย่างเงี้ย มันจะเป็นแก๊สธรรมดา เราเดินเข้าไปก็ได้เห็นปะแต่พอมอนพอเราเดินเข้าใกล้มอนปุ๊บมอนติดเผาไหม้ เห็นไหมมอนโดนเผาไหม้ อีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือกรอระวัง oil grenade เอาตายเลย เห็นไหมเมื่อกี้มอนติดสายฟ้าด้วย มอนติดสายฟ้าหมายความว่าโดน damage จากทุกอย่างแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เออ เพราะนั้นผมเลยใส่ oil มาด้วยนะ เนี่ย ตายหมด ตายหมด แล้ว oil grenade ดีอย่างหนึ่งเห็นปะมันระเบิดกว้าง เพราะว่ามี oil grenade อยู่ที่พื้นครับ มันมีหญ้าบังเนาะ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีไฟระเบิดตามหลังอีกชุดหนึ่ง เห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้ ประมาณนี้วิธีเล่นประมาณนี้เราก็จะวิ่งวิ่งยาวๆ แล้วก็สาดระเบิดไป dash ยิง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 อยู่อย่างนี้ แค่นี้เขากดมานะจบ เล่นแค่นี้เลย ง่ายมาก ส่วนตอนเจอบอสคุณก็ระหว่างบอสไล่ลำก่อนที่เราจะยิงมันได้ แล้วก็วางระเบิดน้ำมันลงไปครับ พอบอสเกิดปุ๊บเราสาดระเบิดเข้าไปครับ แป๊บเดียวบอสล้ม แป๊บเดียวเลย ตอนแรกผมมาลูกซองอัด ตอนหลังผมเริ่มคิดได้ว่าอัดไปก็เท่านั้นแหละ ลูกซองไม่ได้เป็นคำตอบนะครับ อัด damage เข้าไป ตาย ตายชัวร์ส่วนไอ้ Herald of Ice เนี่ย ผมเอามา <laughs> ตอนเล่นลูกซอง พอลูกซองเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้ไม่ได้ใช้นี่หว่า เอาออกได้นะครับ ก็อาจจะไปใส่อย่างอื่นแทน ซึ่งตอนนี้มันมี เก้าสิบ สปิริต เพราะว่าผมใส่เสื้อนะ จริงๆมีแค่ หกสิบ มันได้มา act ไหนจะไม่ได้ละ แต่จริงๆ คุณใช้แค่นี้แหละ Cast on Shock แค่นี้เลย หกสิบ สปิริต นะครับ ช่วงช่วงแรก ๆ ที่คุณยังใช้ลูกซองอยู่ก็ใช้เป็น Herald of Ice ก่อนก็ได้ เพราะอันนี้ก็แค่ damage เสริมนะ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร คือถ้าเกิดคุณตายบ่อยๆ ก็อาจจะใช้เป็นอย่างอื่น โอ้ ไม่มี แป๊บหนึ่งนะเออถ้าเกิดตายบ่อยๆ ที่ผมแนะนำจะมี Grimfish ตัวนี้เนาะ แต่ว่าใช้คุณก็ต้องไปอัด INT เข้ามานะแต่ INT อันเนี้ยคือผมมี gem support ที่เลเวลสูงไง จริงๆ มันใช้เวลต่ำได้ มันมีไม่เยอะก็เลยไม่ค่อยอยากใช้ ไม่ใช่อะไรนะครับ Grim ก็เนี่ยใช้ Grimfish ได้เลย เออ ก็คือเวลาคุณฆ่ามอนได้ก็จะเก็บ Energy Shield ได้ ถ้าคุณจะเล่นสายนี้ ต้องอย่าลืมว่า เอ่อ คุณต้องเล่นสายชุดเกราะคุณน่ะต้องเป็นสาย อี เอส ด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว shield มันเยอะขึ้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็น เอ่อ Ghost Dance นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เออ แต่ว่าเราช่วงแรกอ่ะ มัน มัน มันช่วยได้ไม่ค่อยเยอะ แต่มันก็ช่วยได้ เออ ใช้คำนี้แล้วกัน หรือว่าคุณจะมาของทาง Wind Ranger เอ้ย ทาง Ranger เนี่ย Wind Dancer เม็ดนี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกเลือกเม็ดที่มันเลเวลต่ำหน่อยจะได้ใช้ stat น้อยหน่อยนะ เอ่อ มีอะไรที่น่าใช้อีก อืม จริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างที่ใช้ได้นะ ก็ลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกัน ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าช่วงแรกถ้าเกิดเราตายบ่อยเราใช้อะไรดี แต่ว่าเท่าเท่าเท่าที่ผมใช้มานะ ผมก็แนะนำเนี่ย Ghost Dance นะครับ แล้วก็มีตัวไอ้เมื่อกี้ Wind Wind Dancer แล้วก็ใส่มันผลักออกอยู่แล้วอะเออ ใส่ support ที่มัน Wind Tail ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดที่มันผลักออก ก็ก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะถ้าเกิดคุณใช้ Grimfish เนาะไอตัวที่อยู่ไหนวะ Ghost Dance ของ witch ปะ Grimfish ตัวเนี้ย มันจะได้ Energy Shield จากเอ่อศพที่เราฆ่าไประหว่างทางอะนะ ให้เราใส่เป็นตัวนี้ไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า Energy Shield เราขึ้นมาที่ หกร้อย แล้วก็เลือดที่ สี่ร้อย มันทำให้ช่วงแรกเล่นได้ง่าย เออ คือเลือดเราจะน้อยลงจาก เก้าร้อย เหลือ สี่ร้อย แต่ว่า shield เราขึ้นมา หกร้อย เลย มัน มันช่วยได้เยอะ มันช่วยได้เยอะแล้วกัน แต่ว่าก็จะเสีย stat จากเสื้อไปนะครับ ถ้าเกิดคุณมีเสื้อที่ดีก็แนะนำว่าอย่าใช้จะดีกว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเอาตัวรอด เดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill tree นะ skill tree ช่วงแรกนะครับ อัพลงมาทางนี้เลยนะ เป็น projectile damage เพราะช่วงแรกเราใช้ลูกซองเป็นหลัก เพราะนั้นเราจะมาที่ projectile damage ทุก node ที่เป็น projectile damage เนี่ย project projectile damage ทั้งนั้นเลยนะครับ อัพหมดเลยนะ ฝั่งนี้เราจะอัพต่อเมื่อที่เราใช้เป็นลูกระเบิดแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ใช่ลูกระเบิดเราใช้ฝั่งนี้เป็น projectile damage แล้วก็อัพไล่ลงมาเลยครับ อัพมาทางนี้ก่อนก็ได้ครับผม เอ่อ อันนี้ก็ได้ ยิงช้าลงแต่ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีมากครับผม อันนี้ไม่ต้องอัพนะ เพราะเรายิงแม่นอยู่ละ ค่อนข้าง เราค่อนข้างมี dex ค่อนข้างสูง มันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยอัพตอนใช้ระเบิด ถ้ายังไม่ใช้ระเบิดยังไม่ต้องอัพนะ ต่อมา เอ่อ จะมาฝั่งนี้ก่อน หรือจะพุ่งลงมานี่เลย ซึ่ง ซึ่ง way ที่ผมเล่นน่ะ คืออัพ projectile damage มาตรงนี้ใช่ไหม พออัพมาถึงจุดจุดเนี้ย ผมอัพพุ่งลงมาเลยนะ พุ่งมาที่ตรงนี้เลยครับ ใส่ crossbow reload speed เพราะว่าลูกซองอ่ะ มันจะ reload ช้า เพราะว่าไอ้ตัวหน้าไม้อ่ะ มันบอกว่ามันจะ reload ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่หลังจาก reload แล้วอ่ะ คุณจะมีระยะเวลาหนึ่งคำว่า recently คือ สี่ วิ reload เสร็จแล้วคุณจะมีเวลา สี่ วิในการยิงโดยที่ไม่เสียกระสุนเลย นี่คือความโหดของหน้าไม้ตัวนี้ ซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น แบบเลเวลหนึ่งก็ใช้ได้เลย เออ นะครับ ก็เอามาที่ reload เลย พอเราโดน debuff reload ช้าก็ไม่เป็นไร เราชดเชย สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ reload สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ reload เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์บวกกับอีกสอง node นี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะทั้งหมด reload เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะครับ ส่วนฝั่งนี้ใช้ตอนระเบิดยังไม่อัพตอนแรกนะครับ ก็อัพฝั่งนี้จนเต็มนะครับ แล้วก็อัพลงมาที่ node ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ติดเอ่อติด frost ได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ผมอัพไปตอนแรก เอ่อผมไม่ได้อัพฝั่งนี้เนาะ ช่วงแรกนะผมไม่ได้อัพฝั่งนี้ ผมอัพมาตรงนี้ เนี่ย projectile damage ตรงเนี้ย เออ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ projectile damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เยอะ แต่ว่า ถ้าแนะนำตอนนี้ ผมว่ามาทางนี้เลยดีกว่า เนี่ยมันได้ projectile damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะ เออ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยอัพ สำหรับคนที่เล่นสายระเบิดนะ เออ ไปอัพ พอเราถึงจุด ที่อัพ damage อัพ reload เร็ว อัพ damage ไปถึงข้างล่างนี้ อัพ damage เพิ่มตรงนี้ อัพ damage เส้นเนี้ย ผมบอกเลยว่ามันถึงจุดที่เรา น่าจะต้องเริ่มเปลี่ยนไปเล่นสายระเบิด หรือไฮบริดระหว่างระเบิดกับ shotgun ละ เราก็จะเริ่ม เอ่อมาอัพฝั่งนี้แทนครับ มาที่ node นี้ก่อน เนี่ย node เนี้ยมันจะเพิ่มจำนวนระเบิดจาก หนึ่งนัดเป็นสองนัด ซึ่งของเราอ่ะ มันคือหนึ่งนัดบวก gem เป็นสามนัด บวกหน้าไม้เป็นสี่นัด บวก skill ตรงนี้อีกหนึ่งอันเป็นห้านัด นะครับ แล้ว เราก็อาจจะอัพขึ้นมาถึงลด cooldown ตรงนี้ เลยนะครับ อัพอัพมันทั้งวงเลยอะพอลด cooldown ก็จำเป็น ยิ่งเราใช้ระเบิดบ่อยขึ้น ก็ต้องยิ่งมาอัพฝั่งระเบิดเยอะขึ้น นะครับ ส่วน projectile ก็ยังมีผลกับระเบิดอยู่ เพราะว่าระเบิดเป็น projectile เหมือนกัน นะครับ ต่อมาก็อัพลงมาข้างล่างนี่ครับ อัพไปทาง damage area ก็คือเพิ่มระยะของระเบิด นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ อืม ผมว่ายังเพิ่มได้ไม่เยอะ ยังไม่สะใจพอ แต่ว่าก็ช่วยได้ damage crossbow สิบสองเปอร์เซ็นต์ สอง สาม node เนี่ย ให้เยอะนะ ควรอัพ อันนี้ อันนี้ผมทะลึ่ง ต้อง อ่ะ เดี๋ยวผม ผมรีให้เลยแล้วกัน จะได้ไม่งง รีได้ไหมเนี่ย ได้มั้ง ที่ถามว่ารีได้ไหมเนี่ย เพราะว่า stat อาจจะไม่พอ นะครับ อ่ะ ก็มาเป็น crossbow ตรงนี้เนาะ แล้วก็ grenade damage นะครับ แล้วก็นี้ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาส activate second time ครั้งที่สอง นะ ก็ระเบิดสองครั้ง นะ เอ่อ ก็แค่นี้แหละ ช่วง Act หนึ่งถึงสาม ใช้แค่นี้คือเหลือ เหลือแบบเหลือมาก เหลือยันแบบ Act หนึ่งรอบสองอ่ะ Act หนึ่งหมดยากอ่ะ ก็สบาย อัพมาแบบเนี้ย ก็ ก็ยังสบายอยู่ ผมยังเชื่ออยู่นะว่า บิวเนี่ย ถ้าเกิดผมบิวต่อใช่ไหม ผมอาจจะหยุดแค่ตรงนี้ หรืออัพมาทางนี้เนาะ ยิงตัวแรง monster แรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย ทั้งหมดเลย นะครับ ตรงนี้หรือไม่ ผมก็จะอัพมาทาง node นี้ก็คือ reduce attack speed แต่ว่า damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบ stun build up สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งโคตรดี เออ นั่นแหละ ซึ่งมันจะทำให้เราไปต่อจนจบ Act หกได้ ผมว่าไม่ยาก เพราะ damage ตอนนี้ล้นมากนะครับ ส่วน Jewel ใส่อะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ใส่มั่วไป damage element สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่นี้ใส่อะไร ลืมละ Crossbow damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ควักควักมาจากในคลังอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยนะ เออ ฝั่งนี้เป็นเกี่ยวกับ เอ โอ อี damage กับ เอ โอ อี ระยะ ระยะวง เอ โอ อี อ่ะ ช่วงแรกจะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวที่ผมมาทำคลิป Act หนึ่งถึง Act สาม ก่อนเลย เพราะว่าเผื่อ Act สี่ ห้า หก หรือที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย เนี่ย Act หนึ่งรอบสองเนี่ย ผมว่าจะเริ่มเปลี่ยน build ไปเล่นสาย monk ละ แล้วเดี๋ยวดูกันว่า Mercenary นะครับ เป็นสาย monk เป็นยังไง อ๋อ Ascendant นะครับ ผมลงแค่อันเดียว เอาแค่นี้ครับ สิบ บวกสิบ บวกสิบ Quality ให้ gem มันมีผลเยอะมากนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันขึ้นบวก เอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Quality Global Modify มาเนี่ย เพราะว่าเรามีบวกสองตรงนี้ บวกสิบตรงนี้นะครับ ซึ่งไอพิษเนี่ยมันได้อะไรระยะใช่ไหม แต่ว่าออย ออยได้ลด cooldown เออ ซึ่งอันอื่นก็มีที่มันให้ให้มา แบบคุ้ม เออ ผมว่าคุ้มอย่างเนี้ยเพิ่ม heat เพิ่ม heat หมายถึงว่าเพิ่ม buff ในการปาระเบิด ซึ่งเป็นไอเดียที่ดี แต่ว่า damage ผมแรงจนไม่ต้องใช้ คือ Rapid Shot อะเอามา boost damage ให้แก grenade เออ ถ้าเกิดคุณคิดว่า damage คุณไม่พอ คุณก็ใช้ Rapid Shot ได้ ใช้ Rapid Shot ยิงไปก่อน จะเก็บ heat มันจะเก็บ stack ของ heat ขึ้นมา พอเก็บ stack heat ปุ๊บคุณปาระเบิดระเบิดคุณจะแรงขึ้นนะครับ หลักการมีแค่นั้นเลยนะ โอเค ก็บิวทั้งหมดจะประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมลง Descendant ต่อ แอด เอ้ย ลง Ascendant ต่อเนี่ย ผมคงมาอัพตรงนี้เนาะหนึ่ง level skill ละมั้ง หรือไม่ก็มาหลักสามสิบ res อ๋อ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสาย monk อ่ะ สาย stat เมื่อไหร่ ผมจะมาทางนี้ เอา stat ตัวนี้เนาะ เพราะว่ากระบองที่จะใช้เป็นกระบอง stat ทุกคนหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วแหละไอ้กระบอง stat ตัวเนี้ย ผมเพิ่งมานั่งทำก็คือกระบองนี้เนาะ ราคาก็แค่ หนึ่ง เอ็กซ์ ซื้อมา สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ก็คุ้มอ่ะ เออ มันถูกมาก ซื้อมาโหดมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ว่ากันตอนที่ทำบิวเสร็จแล้วกัน ไว้เจอกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะ แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำโปรเจกต์ในการวิ่งฟาร์ม แบบผมจะไลฟ์วิ่งฟาร์มช่วงประมาณห้าทุ่มถึงตีสองของเกือบทุกวัน หรือฟาร์มทุกวันแต่ว่าจะไลฟ์แค่บางวันแล้วกัน ประมาณนี้ เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกับผมได้ใน Discord ใต้ลิงก์ description นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนสนใจกันเยอะๆ ผมจะ เอ่อทำกิลด์ขึ้นมา แล้วก็ทำคลังขึ้นมาไว้แชร์ของเวลาเราไปฟาร์มด้วยกัน ของก็อยู่ในคลัง แล้วเดี๋ยวเอาของในคลังมาแชร์กัน จะได้เห็นกันทุกคนว่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็หวังว่าจะไปได้ด้วยดีนะ ไว้เจอกัน ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ